สวัสดีค่ะ MOOD and SCENE กลับมาอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้เราจะมารีวิวป้ายยากันอีกแล้วแหละ เป็นตัวตาชั่งล่าสุดนะคะ ที่เราเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรอเรารีวิวอยู่เนาะ ก็จะเป็นตาชั่งตัวใหม่ล่าสุดจาก Fellow นะ ชื่อ Tally Pro นะคะ หลังจากใช้มาแล้วหนึ่งเดือนจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะโอเค มาที่รีวิวตัวนี้กันนะคะ มาแล้วกับตาชั่งตัวล่าสุดของ Fellow เนาะ ก็จริงๆ นี่น่าจะเป็น product เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น product ที่ complete ให้กับแบรนด์นี้เลยละกัน เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็จะผลิตอุปกรณ์กาแฟสำหรับ Home Use ละกันเนาะ ก็ผลิตมาทุกอย่างแหละ แบบที่เกี่ยวกับการทำกาแฟที่บ้านทั้งหมด แต่ว่าเขายังไม่เคยทำตาชั่งมาก่อนเลย เขายังไม่เคยทำสเกลมาก่อนเลยเนาะ ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรก แล้วก็เปิดตัวเมื่อประมาณกลางปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ ก็คือเจ้า Fellow Tally Pro นะ เป็น Studio Edition ชื่อเต็มๆก็คือ Tally Pro Precision Scale มีคำว่า Precision ก็แปลว่าอะไร มีคำว่า Precision ก็แปลว่าแม่นยำมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่คุณได้เลยเนาะอืมเปิดออกมาก็จะพบกับตาชั่งตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ได้เลยนะอืมสวยงามมากนะ ดูหรูหรา แล้วก็สิ่งที่เขาจะแถมมาอย่างก็คือสายชาร์จค่ะ สายชาร์จตัวนี้ก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี ซี นะ นี่ถ้าทุกคนดูใกล้ๆก็จะเห็นว่ามันเป็น ยู เอส บี ซี เห็นปะ มาคุยกันเรื่องดีไซน์กันก่อนไหม ดีไซน์ตัวนี้ก็ทุกคนที่ดูช่องนี้จะต้องรู้เนาะ <laughs> ว่าเราเป็นแฟนคลับ Fellow นะคะ Fellow เขาจะมีลักษณะการออกแบบที่เป็น ดี เอ็น เอ ที่ค่อนข้างชัดนะคะ ก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเขาจะใช้เลขาคณิตเป็นหลัก อย่างตัวนี้ก็เห็นได้ชัดว่าจะใช้วงกลมเนาะ แล้วก็จะมีฐานที่จะเหมือนเป็นสี่เหลี่ยมแหละ แต่ด้านบนก็จะโค้งรับไปตามจานวงกลมนั่นแหละ Edition แรก Studio Edition อันนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้เป็นสีดำล้วนนะ แล้ว Material ของเขาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็น glass บวก metal matte black นะ ก็เลยจะทำให้รู้สึกว่ามันมีน้ำหนักนิดนึงนะ ก็จะเป็นน้ำหนักของตัวแก้วที่เป็นจานตรงนี้แหละ ที่เป็นฐานตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็น matte material ใช่ การออกแบบก็สวยงามตามสไตล์ Fellow เลย อืม ทีนี้ถ้าดูการออกแบบการใช้งานอีกจริงๆเนี่ย จะเห็นว่าตัวตัวฐานเขาอะตัวฐานตรงเนี้ยของเขาอะก็จะมีลักษณะคล้ายกับเออฐานของ Stack อี เค จี เหมือนกันเนาะ ก็คือมีปุ่มหมุนควบคุมอยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็จะมีวงกลมอยู่ตรงนี้ด้านขวามือ ซึ่งปุ่มเนี้ยมันจะเป็นตัวจับเวลา ใช่ แล้วจริงๆมันจะมีจอแสดงผล แอล อี ดี อยู่ตรงกลาง เดี๋ยวเรามาดูตอนใช้งานกันนะคะ มาดูที่การออกแบบการใช้งานอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือตัวจาน ตัวจานเนี่ยจะเป็นตัว เราคิดว่ามันเป็น mat material ที่เป็นพลาสติกแหละ ซึ่งมันก็จะทำให้ล้างได้ เขาอะออกแบบมาให้เราถอดอย่างนี้ เราเอาจานอย่างเดียวอะเนี่ยจานอย่างเดียวอันเนี้ย ไปล้างได้ด้วยนะคะ นี่ตัวนี้เราก็จะถอดแต่จานอันนี้เนี่ยไปล้างได้เลย อืม แต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็น จริงๆทุกคนอาจจะขัดใจ ถ้าให้ดูตัวจานจริงๆอย่างนี้นะ ทุกคนจะเห็นคำว่า ห้ามใช้ช่างซื้อขาย หลายคนทักมาถามว่ามัน ล้างหรือลบออกได้ไหม ก็ไปถามพี่ๆ Yellow Stuff นะ ที่เป็นคนเอาเข้ามาขายแล้วก็ได้คำตอบว่าไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นการติดแบบเลเซอร์เลย คือเขายิงเลเซอร์ลงมาในจานเลยนะคะ มันไม่ใช่สติกเกอร์หรืออะไร ถามว่าทำไมต้องมีคำว่าห้ามใช้ช่างซื้อขายใช่ไหม หลักๆแล้วเรา เท่าที่เราไป research มาแล้วถามพี่ๆเขามาก็คือมันเป็นเรื่องของกฎหมายเนาะ เป็นกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคในประเทศไทยก็คือว่าเหมือนเขาก็ต้องการให้รู้แหละว่า เออตาชั่งที่ซื้อไปแบบเนี้ยหนึ่งกิโลกรัมหรือน้ำหนักเนี่ยมันมีขนาดที่เท่ากันจริงแล้วมันก็เหมือนเป็นข้อบังคับอะที่ต้องติดคำนี้มาแล้วสิ่งเนี้ยก็จะไม่สามารถแกะออกได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่เราซื้อตัว Hario ตัวเก่าที่เราใช้มามันก็มีติดเหมือนกันนะคะแต่อันนั้นจะเป็นสติกเกอร์เหล็กที่ค่อนข้างแข็งมากๆแต่เราก็แงะมันออกจนได้แหละเออก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องห้ามแงะแต่เขาก็ เขาทาง Yellow Stuff เขาก็น่าจะอยากทำให้มันถูกกฎหมายเนาะเขาก็เลยยิงแบบนี้มาเลยอะไรเงี้ยซึ่งโดยส่วนตัวเราเราว่า เราไม่ค่อยติดอะไรเท่าไหร่นะคือเข้าใจแหละว่าสายคอนเทนต์ก็ต้องอยากให้มันเรียบๆสวยๆใช่ไหมแต่ของเราเรารู้สึกว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรามันบังหมดแล้วเจอ dripper ไปก็บังมิดแล้วอะไรเงี้ยก็ ก็เลยยังไม่ค่อยเจอปัญหานั้นเท่าไหร่ก็ไม่ได้เป็นผลอะไรกับเราขนาดนั้นนะคะอืม ข้อดีถัดไปที่ตัว Fellow เขาอยากจะขายตาชั่งตัวนี้นะคืออย่างที่เห็นหน้ากล่องเลยคือเขาบอกว่าเขาเป็น Tally Pro Precision Scale อะนะนี่อืมซึ่งความเป็น Precision Scale อะสิ่งที่เขาขายก็คือความแม่นยำค่ะเขาบอกว่าสเกลตัวนี้เนี่ยมีความแม่นยำแบบแม่นยำมากๆละเอียดมากๆคือเริ่มต้นตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเลยคือสามารถวัดความละเอียดกันที่ขั้นจุดทศนิยมได้เลยนะคะอย่างหลังกล่องเขาก็เขียนเลยนะว่ามันรองรับได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อย กรัมเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคือวัดกันได้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมเลยอะก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างละเอียดจริงๆอะไรอย่างเงี้ยจากการใช้งานของเราก็ค่อนข้างละเอียดมากนะคือแบบ แค่รถผ่านหรือแอร์วิ่งหรือกาแฟนิดๆหน่อยๆก็คือมันก็คือตัวเลขมันก็เปลี่ยนแล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันก็ค่อนข้างจะ ละเอียดมากจริงๆแล้วก็ค่อนข้าง sensitive นะดังนั้นมันก็ควรจะตั้งอยู่บนฐานที่มั่นคงแหละไม่มีแอร์เป่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะแค่แอร์เป่ามันก็ มันก็ขยับจริงๆทุกคนอันนี้เรา confirm มันขยับเร็วมากตัวเลขก็ถือว่าเป็นจุดแข็งละกันที่เขาขายสำหรับเครื่องสเกลตัวนี้นะคะก็ค่อนข้างน่าสนใจนะเพราะปกติเออสเกลตัวเก่าที่เราใช้อ่ะมันก็ไม่ได้แบบโอ้โห ละเอียดขนาดแบบเลขวิ่งเร็วขนาดเนี้ยก็ค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันเวลาทำนะคะ อืม ทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปเลยดีไหม ดูกันต่อไปเลยดีกว่า ก็เจ้าสเกลตัวนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงเรื่องฟังก์ชันใช่ปะฟังก์ชันเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สาม ฟังก์ชันด้วยกันก็คือ timer weight แล้วก็จะมีฟังก์ชันพิเศษที่เขาเสริมมาให้ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดขายของเจ้าสเกลตัวนี้เลยก็เรียกว่า Brew Assist ค่ะ เดี๋ยวเรามาฉาย top กันไหม เดี๋ยวเรามาดูแบบ top กัน แล้วเดี๋ยวเรามาอธิบายไปพร้อมๆกันเลยว่าแต่ละฟังก์ชันเนี่ยมันเปิดและใช้งานเจ้าสเกลตัวนี้ยังไงได้บ้าง โอเค ตั้ง station เรียบร้อยแล้วนะ ตั้งกล้องแบบ top แล้ว เดี๋ยวจะขอวางเอียงนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้องให้กล้อง top เห็นด้วยนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันและวิธีการใช้งานไปพร้อมๆกันนะคะ ก็อย่างที่เล่าเนาะว่าจริงๆแล้วเจ้าสเกลตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันการใช้งานทั้งหมด สาม แบบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละอันว่าเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากเปิดเครื่องก่อน เปิดเครื่องก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยจะมีลักษณะประมาณนี้ใช่ปะเนี่ยด้านขวาที่มันเป็นแท่งที่ขึ้นมาแล้วหมุนได้อันนี้เนี่ยเป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ ก็ให้กดลงไปหนึ่งครั้งนะ ก็จะขึ้นมาอย่างนี้ จะเห็นคำว่า timer ขึ้นมาก่อนนี่เป็นฟังก์ชันแรกค่ะ ฟังก์ชันนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่ทุกคนน่าจะคุ้นชินแล้วบาริสต้าทุกคนก็น่าจะเคยใช้กับเจ้าสเกลตัวอื่นๆแหละ เพราะว่ามันก็เป็นฟังก์ชันขั้นพื้นฐานที่จะต้องมีนะคะ ก็คือฟังก์ชันที่สามารถจับเวลาได้ด้วย แล้วก็สามารถ เออเขาเรียกว่าอะไรอะคำนวณน้ำหนักไปได้ด้วย ใช่ ตัวนี้นะคะ ก็วิธีใช้ง่ายมากอ่ะสมมุติถ้าเราอยากจะเลือกดริปกาแฟด้วยฟังก์ชันนี้นะคะ ก็วางอุปกรณ์กาแฟของคุณไปทั้งหมดใช่ไหมเทกาแฟใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืมแล้วคุณก็ต้อง taring ค่ะ ก็คือ reset น้ำหนักทั้งหมดเนาะวิธี reset ก็คือกดไปที่ปุ่มเปิดปิดเหมือนเดิมอย่างนี้ ก็จะเป็นการ taring นะคะ ทีนี้พอ taring เสร็จ เออเราอยากจะจับเวลาต้องทำยังไง ก็ให้กดปุ่มด้านซ้ายค่ะ ที่มีรูปการจับเวลาอยู่เนาะก็กดลงไปได้เลย มันก็จะเริ่มจับเวลานะคะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะหยุดเวลาต้องทำยังไง วิธีหยุดเวลาก็คือกดไปที่ปุ่มเดิม ก็จะเป็นการหยุดเวลาค่ะ แล้วถ้าอยากจะ reset เวลานะคะ ก็แค่กดค้างแบบนี้ก็จะเป็นการ reset การจับเวลานะคะ อืม วิธีการเปลี่ยนฟังก์ชันต้องทำยังไง ก็ให้ดูที่ด้านบนข้างบนนะคะ จะมีสามปุ่มอยู่ตรงนี้นะ ก็กดลงไปได้เลย ก็จะเป็นการเปลี่ยนฟังก์ชัน มันขึ้นมาว่า weight เนาะเมื่อกี้ weight คืออะไร weight คือการฟังก์ชันชั่งน้ำหนักค่ะนะ เราก็ taring ก่อน ข้อดีของเจ้าสเกลตัวนี้กับฟังก์ชันนี้คืออะไรนะคะ ก็คือเจ้าฟังก์ชันนี้เนี่ย การชั่งน้ำหนักเนี่ยสามารถเปลี่ยนหน่วยได้ค่ะ เครื่องนี้นะคะ วิธีเปลี่ยนหน่วยอย่างที่เราเห็นตอนนี้มันเป็นกรัมเนาะ วิธีเปลี่ยนหน่วยก็คือเราสามารถบิดตรงนี้ได้เลย บิดอย่างนี้ ก็จะเปลี่ยนเป็นออนซ์ บิดอีก ก็จะเปลี่ยนเป็นปอนด์บิดอีกครั้งก็จะเปลี่ยนเป็นมิลลิลิตร ถ้าเรา drip เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ที่มิลลิลิตรใช่ไหมเราก็บิดมาที่หน่วยนี้ค่ะ แต่ปกติเวลาเราใช้ฟังก์ชันนี้เราจะใช้เป็นฟังก์ชันที่ชั่งน้ำหนักชั่งเมล็ดกาแฟก่อนไปชงทุกครั้งนะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็นกรัม แล้วเดี๋ยวเราลองชั่งกาแฟให้ดู อ่ะ มา วิธีชั่งกาแฟใช่ไหม ก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะวางไป วิธีการ taring ก็คือต้องกดอย่างนี้หนึ่งครั้งก็จะเป็นการ taring อืม มาเดี๋ยวเรามาลอง ชั่งน้ำหนักกันอ่ะวันนี้เราใช้กาแฟตัวนี้ชงนะเป็นของ Common Coffee นะที่เจอที่งาน Coffee Fest ที่บูธ Yellow Stuff เดี๋ยวเรามาดูกันเลยที่เขาบอกว่ามัน ละเอียด sensitive มันเป็นยังไงกันบ้าง อืม ซึ่งปกติเวลาเราชั่งน้ำหนักแบบเนี้ยเราจะค่อนข้างอยากให้มันแบบอยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง อ่ะแบบเผื่อๆไว้อะไรเงี้ย อ่ะ เผื่อตอนบดอะไรเงี้ยเห็นป่ะว่ามันค่อนข้างละเอียดมาก วิ่งไปวิ่งมาอ่ะเพิ่มไปอีกหนึ่ง อ่ะเอากลับมาอีกหน่อย นี่อ่ะ ยี่สิบจุดหนึ่ง เราก็จะเอาที่ประมาณนี้แหละ มัน sensitive มากทุกคนเนี่ย แค่เราลมพัดเนี่ยเห็นปะ ตัวเลขมันก็ วิ่งแล้วอะเออก็ค่อนข้างเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ แล้วเดี๋ยวเราตัวนี้เนี่ยแหละค่ะไปชั่งกัน ต่อไปเป็นฟังก์ชันสุดท้ายนะคะซึ่งถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เป็นพระเอกของเจ้าสเกลตัวนี้เลยแหละเดี๋ยวเรามา tare ตัวนี้กันก่อน reset ให้มันเป็นศูนย์เนาะอืมแล้วเวลาเปลี่ยนฟังก์ชันก็เปลี่ยนด้านบนเหมือนเดิมค่ะอย่างนี้หนึ่งครั้งจะเจอคำว่า Brew Assist เนาะ ซึ่งฟังก์ชันอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพระเอกของเจ้าสเกลตัวนี้เลยนะคะเพราะว่า Fellow เขาก็ขายไว้มากๆว่า ฟังก์ชันนี้เนี่ยจะสามารถช่วยให้คุณรู้ว่าในจำนวนกาแฟเท่านี้เนี่ยและถ้าเราต้องการใช้สูตรสัดส่วนที่ ratio นี้เนี่ยเราต้องใช้น้ำในปริมาณที่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเรามาลองทำพร้อมๆกันเลยดีไหมว่ามันจะเป็นยังไงกันทุกคนน่าจะเห็นภาพตอนเราทำงาน ไปพร้อมๆกันนี่แหละมา สมมุติว่าอ่ะเราจะชงกาแฟตามสัดส่วนกาแฟเมื่อกี้นะอืมที่เราได้ชั่งน้ำหนักไป ชงกาแฟกันเลยก็วันนี้เราใช้โอริกามิ dripper นะคะ เห็นปะ ไม่เห็นแล้วห้ามใช้ช่างซื้อขาย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราใช้ วี หกสิบ แบบกรวยนะคะ ก็ปกติ ล้างก่อน มันจะเอียงๆนะทุกคนเพราะว่าเราขี้เกียจถ่ายสองรอบอะ โอเคมา ขั้นแรก เราก็ต้อง tare ก่อนนะคะ นี่ tare เซตค่าเป็นศูนย์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราใช้สัดส่วน ratio หนึ่งต่อสิบห้าถ้าเราใส่ กาแฟไปทั้งหมด อ่ะ ประมาณยี่สิบกรัม สมมุติถ้าเราใส่กาแฟไปประมาณยี่สิบกรัม ยี่สิบจุดหนึ่ง กรัมในสัดส่วนหนึ่งต่อสิบห้าเนี่ยเขาก็บอกชัดเจนเลยว่าเราต้องใช้น้ำทั้งหมดสามร้อยหนึ่งกรัมนะคะแต่ถ้าสมมุติเราอยากจะเปลี่ยน ratio ใช่ป่ะเราไม่อยากใช้สูตรหนึ่งต่อสิบห้าแล้ว ขอใช้ประมาณหนึ่งต่อสิบหกได้ไหมนะเราก็หมุนค่ะหมุนขวาหมุนซ้าย หนึ่งคลิกหมุนเท่ากับจุดห้า เห็นปะ กาแฟ ยี่สิบจุดหนึ่ง กรัม หนึ่งต่อสิบแปด จะได้ สามร้อยหกสิบเอ็ด กรัมของน้ำ แต่ถ้าเราใช้น้อยกว่านั้นก็หมุนไปค่ะ อ่ะ ถ้าใช้สัดส่วน หนึ่งต่อสิบสาม ก็ใช้น้ำประมาณ สองร้อยหกสิบ เห็นปะ ขยับเร็วมาก มันค่อนข้างเซนซิทีฟนิดนึง จะเห็นว่ามันขยับ เพราะว่ามันมีรถผ่านนะ เออ เราขอใช้สูตรเราใช้ประจำก็คือ หนึ่งต่อสิบห้า ค่ะ ทีนี้วิธีที่เราจะชงก็คือเราจะต้อง กดที่ timer ค่ะ เพื่อเป็นการ reset ก่อนจับเวลา เขาก็จะบอกเลยว่า โอเค น้ำ สามร้อยหนึ่ง กรัมนะ คุณจะเริ่มจับเวลาเมื่อไหร่ การจับเวลาจะถูกจับก็ต่อเมื่อน้ำเนี่ยกระทบไปกับ ผิวกาแฟด้านบนนะคะ อืม ทุกคนน่าจะต้องมีสูตรอยู่ในหัวอยู่แล้วเนาะว่าการเว้นระยะเวลาเท่าไหร่อย่างของเราเราก็ใช้สูตรของเทสึค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นสูตรไว้ใน description นะคะ อืม อ่ะ ก็เทลงไปเลย เห็นไหมทันทีที่เทเนี่ย เวลาก็จะจับ รอบแรกเราจะใช้ หกสิบ เห็นไหมว่าตัวเลขวนค่อนข้างเร็วมาก อืม ก็จะเกินนิดๆหน่อยๆแหละ เออ อันนี้เราไม่รู้ทุกคนซีเรียสป่ะนะ แต่เราไม่ ไม่ ไม่ซี จะเห็นเลยว่าตัวเลขเนี่ยค่อนข้างชัดเจนเนาะ เพราะมันเป็น แอล อี ดี ค่ะ เราก็จะเริ่มวนรอบสองเลยค่ะ รอบสองเนี่ยก็จะให้ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ รอบสองเนี่ยจะรอถึงที่ หนึ่งนาทีครึ่งนะคะ เราก็จะวนรอบสามเลยถึงที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่ค่อยกล้าเอาอะไรวางไว้อะบนโต๊ะแบบขยับมัน <laughs> กลัวมัน กลัวตัวเลขมันหยุด โอเค สองนาทีสิบ ตรงนี้เราจะเริ่มวนแต่ตรงกลางแล้วค่ะ จะไปถึงที่ สองร้อยสี่สิบ กรัมนะคะ วนรอบนี้เนี่ยเราก็จะรอมันถึงประมาณ สองนาทีสี่สิบห้านะคะ เราค่อยวนรอบสุดท้ายค่ะ รอบนี้ก็จะอยู่แค่ตรงกลางเลย แล้วก็จะถึง สามร้อย ทุกคนจะเห็นว่า ถ้ามันถึงตาม หมุดหมายที่เขากำหนด ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็นแถบทึบนะ อืม ก็จะบอกว่า เออ ถึงโกของเราแล้วค่ะ hit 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 goal เราแล้วนะ อืม ซึ่งสูตรนี้เนี่ยเราจะทิ้งจนถึง สามนาทีครึ่งนะคะ พอ สามนาทีครึ่งเราจะยกออก ไม่ว่าน้ำมันจะยังหมดหรือยังไม่หมดก็ตามนะ เราก็จะยกออก อ่ะ อันนี้ก็ค่อนข้างหมดแล้วแหละ เสร็จแล้วค่ะ กาแฟตามสูตร เรียบร้อย อืม อร่อยมาก เดี๋ยวเราจะ reset เครื่องเนาะ ก็ ทุกอย่าง ขอปิดก่อนละกัน อย่างที่บอกไปนะว่าตัวเนี้ยเห็นเป้ามันเลอะ จริงๆก็เช็ดได้นะ หาอะไรมาเช็ดได้เลยเนี่ย แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดได้เลย อย่างนี้ อืม หรือจะสามารถถอดไป ถอดไปทำความสะอาดอย่างที่เราบอกได้นี่ วิธีถอดก็คือบิด บิด บิดนี่ มาอย่างนี้ ก็เอาตัวนี้ ไปทำความสะอาดได้เลยค่ะ นอกเหนือไปจากนั้นนะคะ เจ้า Fellow Tally Pro ตัวนี้เนี่ยยังสามารถเล่นเกมได้ด้วยนะ เป็นเกมที่ถือว่ายอดฮิตเลยแหละ เห็นใน ไอ จี มีคนแชร์แบบ challenge กันมากมายเลย วิธีการเล่นนะคะ ก็คือเปิดเครื่องค่ะ แล้วไปที่เมนูที่เรียกว่า Brew Assist นะ ทีนี้ตรงสัดส่วนอะให้เราหมุนค่ะ หมุนไปด้านขวา หมุนไปจนกว่า มันจะไปเจอคำว่า หนึ่งต่อสี่สิบสอง อย่างแบบนี้นะ พอเจอแบบนี้ปุ๊บ ให้เรากด timer ค่ะ timer ก็จะขึ้น jumpy ขึ้นมาเป็นการเข้าสู่การเล่นเกมค่ะ การเล่นเกมนะก็ด้านซ้ายมือ timer เนี่ยจะเป็นปุ่มกระโดด ก็กระโดดไปเลย คอยหลบสิ่งกีดขวางทั้งหลายนะคะ ก็นับแต้มไป ก็ถือว่าเป็นอีกลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะ ที่ Fellow เขาให้มานะ จริงๆตัว Stack อี เค จี ก็มีนะไอเกมเนี่ย ก็สนุกดีค่ะ เพลินๆ โอเค ทุกคนเราขออนุญาตสรุป การใช้ตาชั่งตัวนี้นะ นี่ หลังจากที่ทุกคนได้ดูวิธีการทำอะไรทุกอย่างไปหมดแล้วเนาะ ก็อย่างอื่นเลยเราค่อนข้างชอบมากนะคะ ปกติเราไม่เคยใช้สเกลที่ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ละเอียดขนาดนี้นะ แล้วเราก็ชื่นชอบในในดีไซน์ของ Fellow อยู่แล้วด้วยแหละ เดี๋ยวเราหยิบตาชั่งตัวเก่าของเรามาให้ดู คือเราอะเป็นคน ตามหาตาชั่งที่ค่อนข้างเรียบ เราก็ถ่ายงานสวยมาตลอดอยู่แล้วนะคะ ตอนแรกเราตัดสินใจซื้อตัวนี้มาของ Hario เนาะ จริงๆชอบมากเหมือนกัน เพราะว่าดีไซน์มันค่อนข้างเรียบมากนะคะ แล้วก็เหมาะกับห้องเรามากๆ เหมาะกับงานเรามากๆ แต่ว่า ปัญหาที่พบเจอจากเจ้าเครื่องนี้เลยก็คือมันช้ามากค่ะ ทุกคนมัน <laughs> มันคำนวณช้ามากแบบมันมันมีแฮงก์มันมีเออบ้างอะนะ อืม แต่ว่า ซึ่งจริงๆราคาตัวนี้ไม่ถูกนะ ประมาณ สามพัน กว่า แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาด้วยราคาประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ Yellow Star เปิดตัวมาในราคาประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าด้วยดีไซน์แบบนี้ แล้วก็คุณภาพแบบนี้ ความละเอียดระดับนี้เนี่ย ถ้าไปเปรียบเทียบกับแบรนด์ดังๆอีกหลายๆแบรนด์อะคือเราก็จะชอบดีไซน์ของ Fellow มากกว่าไง เพราะว่ามันค่อนข้างบาง แล้วมันก็ค่อนข้างเนี้ยบและสวย เราก็ค่อนข้างประทับใจกับตัวนี้มาก ประกอบกับเวลาเรามาใช้งานจริงใช่ป่ะ เราจะเป็นคนชอบทดลองไปเรื่อยๆ ไอ้สูตร Brew Assist อะ ฟังก์ชัน Brew Assist ที่เมื่อกี้เราแสดงให้ทุกคนดูอะ คือเราก็เปลี่ยนใช้มาตลอดเลยเว้ยว่า เอ๊ะ หรือจริงๆเราเป็นคนชอบหนึ่งต่อสิบสี่นะ หรือหนึ่งต่อสิบหกนะ แต่สุดท้ายเราได้บทสรุปว่าเราชอบหนึ่งต่อสิบห้าสุด แล้วว่าสเกลตัวนี้มันก็ช่วย support ตรงนี้ได้ดีว่าเออทำให้เราทดลองได้เรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นอีกข้อดีที่เราชอบเจ้าเครื่องนี้มากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าในกาแฟแต่ละแบบอะในกาแฟแต่ละพื้นที่หรือการคั่วแต่ละอย่างอะมันใช้ ratio ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องอีกน่าสนุกที่ทุกคนอาจจะมีสิทธิ์ได้ไปลอง มีโอกาสได้ไปลองกับเจ้าสเกลตัวนี้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบมากๆ ชอบมากๆ ก็คือว่ามันโคตรอึดอะทุกคน คือเราได้มาตั้งแต่ Coffee Fest อะเราใช้ประมาณตกเฉลี่ยวันละสองครั้ง ก็คือชงกาแฟเช้ากาแฟกับกาแฟบ่ายใช่ปะเรายังไม่ต้องชาร์จแบตเลย <laughs> ตอนนี้เรายังไม่ได้ชาร์จเพิ่มเลยทุกคน จริงๆ สัตว์จริงก็คือได้มาตั้งแต่ Coffee Fest ใช้วันละสองครั้ง ยังไม่ต้องชาร์จเพิ่ม เราก็เลยรู้สึกว่าโหอึดเหมือนกันนะ คือถ้าใช้แบบ home use ใช้แบบ personal แบบเนี้ยก็คือไม่มีปัญหาเลยใช้ไปได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าถ้าสมมติใช้เออแบบการใช้งานแบบร้านค้าหรือแบบบาริสต้าจริงจังที่ชงวันละหลายร้อยแก้วอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะต้องชาร์จบ่อยนิดนึง อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจยังไม่เคยใช้ทดลองมาถึงเบอร์นั้นนะคะ ก็โดยรวมค่อนข้างประทับใจนะ คือราคามันค่อนข้างสูงแหละ เราเข้าใจประมาณ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใช่ไหม ดังนั้นทุกคนก็อาจจะอยากรู้ว่าจริงๆ มันมีข้อดียังไงบ้าง ก็เราก็สรุปมาให้แล้วนะคะ ดังนั้นถ้าใครสนใจเจ้าเครื่องนี้นะ ก็สามารถกดช้อปปิ้งได้ที่ลิงก์ด้านล่างที่เราทิ้งไว้ให้ทุกคนได้เลยนะคะ ทั้ง description box แล้วก็คอมเมนต์นะ ก็ถ้าใครใจดีรบกวนกดจากลิงก์เราด้วยนะคะ เราก็จะได้ค่าเอ่อ commission affiliate ด้วยค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกคนไปที่ตรงนี้นะคะ อย่าลืมนะใครสนใจเจ้าเครื่องนี้ก็สามารถไปกดได้ แล้วก็ขอบคุณ Yellow Stuff อีกครั้งมากๆค่ะ ที่ส่งมาให้ได้ลองเล่นแล้วก็ลองใช้กันนะคะ ก็รู้สึกชอบเจ้าเครื่องนี้มากๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ยังไงถ้าใครชอบคลิปของ MOOD and SCENE เราฝากติดตามด้วยนะคะ ก็มีช่องทางนี้เนาะ YouTube Subscription กันได้ แล้วก็ใครที่สนใจพวกวิดีโอสั้นๆ หรือโพสอะไรเงี้ยเราฝากติดตามทุกช่องทางเลยค่ะ ทั้งเอ่อ Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ ก็ในอนาคตจะมีอีกหลายๆคอนเทนต์ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะ ก็ขอสรุปการใช้งานเจ้า Fellow Tally Pro ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงครั้งหน้าจะมีการป้ายยาอะไรอีก ไว้มาเจอกันใหม่ วันนี้ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย